สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอธิบายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1444 มาตรา 1445 และมาตรา 1446 ค่ะ ซึ่งจะเป็นเรื่องการเรียกค่าทดแทนค่ะ การเรียกค่าทดแทนเป็นการบอกเลิกสัญญาหมั้น โดยปกติแล้วจะเรียกค่าทดแทนไม่ได้ แต่ถ้าเป็นกรณีที่มีเหตุสำคัญอันเกิดแก่หญิงหรือชายคู่หมั้น ที่เป็นเหตุสำคัญโดยทั่วๆไป ที่คู่สัญญาหมั้นมีสิทธิบอกเลิกสัญญาหมั้นได้ตามมาตรา 1442 หรือมาตรา 1443 กรณีโดยทั่วไปนั้นจะมีเพียงเรื่องของหมั้นที่จะเรียกคืนได้ถ้าเป็นเหตุสำคัญอันเกิดแก่หญิง สำหรับค่าทดแทนนั้นได้มีการกำหนดไว้เป็นพิเศษ คือ ถ้าเหตุสำคัญอันเป็นเหตุบอกเลิกสัญญาหมั้นมีข้อเท็จจริงเข้าลักษณะใดลักษณะหนึ่งตามมาตรา 1444 มาตรา 1445 หรือมาตรา 1446 ก็จะสามารถเรียกค่าทดแทนได้ด้วย การบอกเลิกสัญญาหมั้นที่จะเรียกค่าทดแทนได้นี้จะกล่าวถึงทีละกรณีนะคะ ก็คือ 1. กรณีคู่หมั้นกระทำชั่วอย่างร้ายแรง ซึ่งตามมาตรา 1444 ได้บัญญัติไว้ว่า ถ้าเหตุอันทำให้คู่หมั้นบอกเลิกสัญญาหมั้นเป็นเพราะการกระทำชั่วอย่างร้ายแรงของคู่หมั้นอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งได้กระทำภายหลังการหมั้น คู่หมั้นผู้กระทำชั่วอย่างร้ายแรงนั้นต้องรับผิดใช้ค่าทดแทนแก่คู่หมั้น ผู้ใช้สิทธิบอกเลิกสัญญาหมั้นเสมือนเป็นผู้ผิดสัญญาหมั้น ค่ะ กรณีตามมาตรานี้ คู่หมั้นทั้งชายและหญิง มีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกสัญญาหมั้นและเรียกค่าทดแทนได้ ถ้าหากว่าเหตุที่ทำให้คู่หมั้นบอกเลิกสัญญานั้น เป็นเพราะการกระทำชั่วอย่างร้ายแรงของคู่หมั้นอีกฝ่ายหนึ่ง การกระทำชั่วอย่างร้ายแรงคืออะไร เป็นอย่างไร หรือว่าจะถึงขนาดไหนนั้น โดยหลักแล้วการบอกเลิกสัญญาหมั้นสามารถกระทำได้ ถ้ามีเหตุสำคัญอันทำให้ไม่สามารถสมรสตามมาตรา 1442 หรือมาตรา 1443 แต่เหตุสำคัญในมาตราทั้งสองดังกล่าวนั้น ไม่จำเป็นจะต้องถึงขนาดเป็นการกระทำชั่วอย่างร้ายแรง ก็สามารถบอกเลิกสัญญาหมั้นได้ เหตุสำคัญของทั้งสองมาตรานั้น จึงอาจมีกรณีที่เป็นการกระทำชั่วอย่างร้ายแรงหรือไม่ก็ได้ การกระทำชั่วอย่างร้ายแรงตามมาตรา 1444 นี้ น่าจะหมายถึง การกระทำที่เกินเลยกว่าวิญญูชนโดยทั่วไปจะกระทำกัน อันเป็นการกระทบกระเทือนจิตใจ ความรู้สึกของคนทั่วไปเป็นอย่างมาก เช่น ปล้น ฆ่า ค้าขายสตรีและเด็ก ค้าขายเฮโรอีน เป็นต้น อย่างไรก็ดี ก็คงจะต้องพิจารณาเป็นกรณีกรณีไป นอกจากนี้การกระทำชั่วอย่างร้ายแรง จะต้องเป็นการกระทำที่คู่หมั้นอีกฝ่ายหนึ่ง ได้กระทำภายหลังการหมั้น ถ้าเป็นการกระทำชั่วอย่างร้ายแรงก่อนการหมั้น คู่หมั้น คู่สัญญาหมั้นอีกฝ่ายหนึ่ง จะยกเป็นเหตุ ฟ้องเรียกค่าทดแทนตามมาตรา 1444 ไม่ได้ สำหรับค่าทดแทนที่จะเรียกจากคู่หมั้นอีกฝ่ายหนึ่งนั้น ก็คงจะเป็นค่าทดแทนตามความหมายในมาตรา 1440 ซึ่งได้กล่าวไปแล้ว ในมาตรา 1444 นี้ ถือว่าคู่หมั้นผู้กระทำชั่วอย่างร้ายแรง เป็นเสมือนผู้ผิดสัญญาหมั้น ดังนั้นในการเรียกค่าทดแทนเพราะคู่หมั้นกระทำชั่วอย่างร้ายแรงนี้ จึงเป็นเรื่องของการบอกเลิกสัญญาหมั้นที่คู่หมั้นฝ่ายหนึ่งมีสิทธิเรียกค่าทดแทนได้ แต่ไม่ใช่การผิดสัญญาหมั้น ซึ่งคู่หมั้นอีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิเรียกให้รับผิดใช้ค่าทดแทน ในส่วนของหมั้น เนื่องจากเป็นเรื่องการบอกเลิกสัญญาหมั้น จึงต้องพิจารณาตามมาตรา 1442 หรือมาตรา 1443 ค่ะ 2 นะคะ กรณีบุคคลอื่นได้ร่วมประเวณีกับคู่หมั้น ซึ่งตามมาตรา 1445 ได้บัญญัติว่า ชายหรือหญิงคู่หมั้นอาจเรียกค่าทดแทนจากผู้ซึ่งได้ร่วมประเวณีกับคู่หมั้นของตน โดยรู้หรือควรจะรู้ถึงการหมั้นนั้น เมื่อได้บอกเลิกสัญญาหมั้นแล้วตามมาตรา 1442 หรือมาตรา 1443 แล้วแต่กรณีค่ะ ค่ะ ตามกฎหมายได้กำหนดให้ความคุ้มครองแก่คู่สัญญาหมั้นที่ทำสัญญาหมั้นตามกฎหมาย ไม่ให้บุคคลอื่นใดมาร่วมประเวณีกับคู่หมั้นของตน ทั้งนี้เพราะการทำสัญญาหมั้นเป็นการทำสัญญาตกลงกันที่จะทำการสมรสในภายภาคหน้าตามกฎหมายแล้ว บุคคลอื่นใดจึงไม่ควรก้าวล่วงเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคู่หมั้นผู้อื่น ในทางที่ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมของสังคม ซึ่งในกรณีนี้มาตรา 1445 กำหนดถึงการร่วมประเวณีว่าบุคคลอื่นใดจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวร่วมประเวณีกับคู่หมั้นของผู้อื่นไม่ได้ ถ้าทราบว่าผู้นั้นได้ทำการหมั้นไว้แล้ว ดังนั้นไม่ว่าชายหรือหญิง ถ้าทราบและได้ร่วมประเวณีกับคู่หมั้นของบุคคลอื่นแล้ว คู่หมั้นก็จะสามารถฟ้องเรียกค่าทดแทนจากผู้ซึ่งได้กระทำการร่วมประเวณีกับคู่หมั้นของตนได้ ซึ่งตามมาตรา 1444 ได้ให้สิทธิโดยเท่าเทียมกันระหว่างชายกับหญิง ที่จะฟ้องร้องบุคคลที่เข้ามาร่วมประเวณีคู่หมั้นของตนได้ค่ะ นอกจากนี้การร่วมประเวณีดังกล่าว ผู้กระทำจะต้องรู้หรือควรจะรู้ถึงการหมั้นนั้นด้วย ความรับผิดดังกล่าวจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อผู้กระทำการร่วมประเวขออภัยค่ะ ความรับผิดดังกล่าวจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อผู้กระทำการร่วมประเวณีทราบว่ากำลังร่วมประเวณีกับคู่หมั้นของผู้อื่นอยู่ ซึ่งในความเป็นจริงไม่สมควรที่จะยุ่งเกี่ยวร่วมประเวณีกับบุคคลดังกล่าวนั้น เพราะได้มีการทำสัญญาหมั้นว่าจะทำการสมรสกับคู่หมั้นไว้แล้ว การทราบหรือไม่ทราบนั้น มาตรา 1445 กำหนดไว้ว่า ได้รู้หรือควรจะรู้ถึงการหมั้นนั้น จึงอาจหมายความได้ว่า ทราบว่าบุคคลที่เป็นคู่หมั้นนั้นชื่อนามสกุลอะไร หรือเพียงทราบว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในละแวกหมู่บ้านเดียวกัน แต่ไม่ทราบถึงชื่อนามสกุล ก็น่าจะถือได้ว่าเป็นกรณีที่ควรจะรู้ถึงการหมั้นนั้นแล้วได้ เช่น นายขาวชอบพอกับนางสาวสวย แต่ต่อมานายดำได้ทำสัญญาหมั้นนางสาวสวย นายขาวยังชอบพอนางสาวสวยอยู่ จึงหาโอกาสสนิทสนมจนได้ร่วมประเวณีกับนางสาวสวย หรือ นายขาวชอบพอกับนางสาวสวย แต่ต่อมานายขาวได้ทำสัญญาหมั้นนางสาวม่วง แต่นางสาวสวยยังชอบพอนายขาวอยู่มากจึงหาโอกาสสนิทสนมจนได้ร่วมประเวณีกับนายขาว จากข้อเท็จจริงทั้งสองกรณี นายดำสามารถฟ้องเรียกค่าทดแทนจากนายขาวได้ และนางสาวม่วงสามารถฟ้องเรียกค่าทดแทนจากนางสาวสวยได้ เพราะได้มีการร่วมประเวณีโดยรู้หรือควรจะรู้ถึงการหมั้นแล้ว แต่จะต้องมีการบอกเลิกสัญญาหมั้นแล้วด้วยเป็นต้นค่ะ ที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ คู่หมั้น คู่สัญญาหมั้น จะฟ้องเรียกค่าทดแทนได้นั้น จะต้องทำการบอกเลิกสัญญาหมั้นก่อนด้วย ดังนั้นถ้าหญิงคู่หมั้นได้ร่วมประเวณีกับชายอื่น ชายคู่หมั้นจะต้องบอกเลิกสัญญาหมั้นตามมาตรา 1442 ก่อน และเช่นเดียวกัน หากชายคู่หมั้นได้ร่วมประเวณีกับหญิงอื่น หญิงคู่หมั้นจะต้องบอกเลิกสัญญาหมั้นตามมาตรา 1443 ก่อน จึงจะสามารถฟ้องเรียกค่าทดแทนได้ตามมาตรา 1445 แต่ถ้าคู่สัญญาหมั้นยังพอใจรักคู่หมั้นของตนอยู่ จึงไม่บอกเลิกสัญญาหมั้น เช่นนี้จะไม่สามารถฟ้องเรียกค่าทดแทนจากบุคคลอื่น ที่มาร่วมประเวณีกับคู่หมั้นของตนได้ค่ะ ค่ะ กรณีที่ 3 นะคะ เป็นกรณีบุคคลอื่น ได้ข่มขืนกระทำชำเราหรือพยายามข่มขืนกระทำชำเราคู่หมั้น ซึ่งมาตรา 1446 ได้บัญญัติว่า ชายหรือหญิงคู่หมั้นอาจเรียกค่าทดแทนจากผู้ซึ่งได้ข่มขืนกระทำชำเรา หรือพยายามข่มขืนกระทำชำเราคู่หมั้นของตน โดยรู้หรือควรจะรู้ถึงการหมั้นนั้น ได้โดยไม่จำเป็นต้องบอกเลิกสัญญาหมั้น กรณีนี้กฎหมายได้กำหนดคุ้มครองสิทธิของคู่สัญญาหมั้น ไม่ให้บุคคลอื่นมาล่วงละเมิดในตัวคู่สัญญาหมั้นอีกฝ่ายหนึ่ง ในลักษณะของการข่มขืนกระทำชำเราหรือพยายามข่มขืนกระทำชำเรา ดังนั้น ถ้าบุคคลใดรู้หรือควรรู้ถึงเรื่องการหมั้นของคู่หมั้นนั้นแล้ว ยังทำการข่มขืนกระทำชำเราหรือพยายามข่มขืนกระทำชำเราคู่หมั้นนั้นอีก ชายหรือหญิงที่เป็นคู่สัญญาหมั้น ก็จะฟ้องเรียกค่าทดแทนจากบุคคลนั้นได้โดยไม่จำเป็นต้องบอกเลิกสัญญาหมั้น การกระทำตามมาตรา 1446 นี้คือ การข่มขืนกระทำชำเรา หรือพยายามข่มขืนกระทำชำเรา ซึ่งลักษณะของการกระทำดังกล่าวตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 1000 ขออภัยค่ะ มาตรา 276 วรรคแรกได้บัญญัติว่า ผู้ใดข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยขู่เข็ญด้วยประการใดๆ โดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ หรือโดยทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่น ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 4 ปี ถึง 20 ปี และปรับตั้งแต่ 8,000 บาท ถึง 40,000 บาท ประกอบกับมาตรา 1 อนุ 18 ซึ่งได้ให้ความหมายของการกระทำชำเรา ซึ่งได้หมายความว่ากระทำเพื่อสนองความใคร่ของผู้กระทำ โดยการใช้อวัยวะเพศของผู้กระทำ ล่วงล้ำอวัยวะเพศ ทวารหนัก หรือช่องปากของผู้อื่น เมื่อมีคำนิยามของคำว่าข่มขืนกระทำชำเรา ตามที่ปรากฏในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 276 วรรค 1 ประกอบมาตรา 1 อนุ 18 นี้จะเห็นได้ว่า ลักษณะของการข่มขืนกระทำชำเรา หรือพยายามข่มขืนกระทำชำเรา ที่จะปรับเข้ากับมาตรา 1446 จึงอาจมีความหมายกว้างมากขึ้นกว่าเดิม กล่าวคือ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีการสอดใส่อวัยวะเพศของชายเข้าไปในอวัยวะเพศของหญิง จึงจะถือว่าเป็นการข่มขืนกระทำชำเรา เพราะความหมายตามประมวลกฎหมายอาญา ให้ความหมายที่กว้างขึ้นมาก คืออาจเป็นการใช้อวัยวะเพศของผู้กระทำกับอวัยวะเพศทวารหนัก หรือช่องปากของผู้อื่น ก็จะอยู่ในความหมายของการข่มขืนกระทำชำเราได้ทั้งสิ้นค่ะ เมื่อพิจารณาถึงลักษณะของการข่มขืนกระทำชำเราแล้ว เราจะเห็นได้ว่าการกระทำชำเรานั้นอาจเกิดขึ้นได้ในหลาย ๆ แบบ อาทิเช่น เป็นการกระทำของชายกระทำต่อหญิง ชายกระทำต่อชาย หญิงกระทำต่อชาย หรือหญิงกระทำต่อหญิง ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสิ้น แต่อย่างไรก็ดี ถ้าหากการกระทำดังกล่าวไม่อาจกระทำได้จนถึงขั้นข่มขืนกระทำชำเราแล้ว ก็จะต้องพิจารณาต่อไปว่าเป็นการข่มขืนกระทำชำเราหรือไม่ หรืออาจเป็นเพียงการกระทำความผิดในลักษณะอื่น ๆ อาทิ เป็นเรื่องการอนาจาร เป็นเรื่องชู้สาวหรืออื่น ๆ ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงสำคัญที่ชายหรือหญิงคู่หมั้นจะต้องพิจารณาว่าจะฟ้องเรียกค่าทดแทนได้หรือไม่ เช่น จำเลยเข้าไปกอดหญิงผู้เสียหายและพูดขอกระทำชำเรา ผู้เสียหายจึงร้องขึ้น จำเลยเอามือปิดปากผู้เสียหายกดผู้เสียหายนอนลงที่พื้นแล้วขึ้นคร่อม เอาหัวเข่ากดดันขาไว้ ขณะนั้นผู้เสียหายนอนหงาย นุ่งกระโจมอกอยู่ จำเลยก้มลงกัดที่แก้มและถอดผ้าขึ้นจากด้านล่าง ผู้เสียหายดิ้นอย่างแรงจนหลุด แล้ววิ่งร้องไห้ลงเรือนไป เช่นนี้การกระทำของจำเลยจึงไม่อยู่ในวิสัยที่จำเลยจะกระทำชำเราผู้เสียหายได้ จึงไม่เป็นความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเรา คงเป็นความผิดฐานอนาจารเท่านั้นค่ะ ค่ะ การข่มขืนกระทำชำเราหรือพยายามข่มขืนกระทำชำเราคู่หมั้นนั้น ผู้กระทำจะต้องรู้หรือควรจะรู้ถึงการหมั้นของคู่หมั้นนั้นด้วย ทั้งนี้เพราะกฎหมายต้องการคุ้มครองไม่ให้บุคคลอื่นใดกระทำละเมิดสิทธิของคู่หมั้นที่ได้ทำสัญญาหมั้นคู่หมั้นของตนไว้ ดังนั้นบุคคลใดก็ตามที่ไปกระทำการข่มขืนกระทำชำเราหรือพยายามข่มขืนกระทำชำเราคู่หมั้นของบุคคลอื่น โดยรู้หรือควรจะรู้ถึงการหมั้นนั้นแล้ว ก็จะต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าทดแทนให้แก่คู่หมั้นของคู่หมั้นที่ถูกกระทำนั้น แต่ถ้ามีการข่มขืนกระทำชำเราหรือพยายามข่มขืนกระทำชำเรา โดยไม่ทราบว่าบุคคลนั้นเป็นคู่หมั้นของใครเลย เช่นนี้ ชายหรือหญิงคู่หมั้นจะไม่สามารถฟ้องเรียกค่าทดแทนจากผู้ที่กระทำการนั้นได้ อย่างไรก็ดี การเรียกค่าทดแทนตามมาตรา 1446 นี้ ชายหรือหญิงคู่หมั้นไม่จำต้องบอกเลิกสัญญาหมั้นกับคู่หมั้นของตนก่อน ทั้งนี้เพราะกรณีดังกล่าวไม่ใช่เป็นการกระทำของตัวคู่หมั้น จึงไม่อาจถือได้ว่าเป็นความผิดของคู่หมั้นดังกล่าวนั้น กฎหมายจึงไม่ได้กำหนดให้บอกเลิกสัญญาหมั้นก่อน สำหรับค่าทดแทนนั้นคงจะต้องพิจารณาจากพฤติการณ์ประกอบกับความสัมพันธ์ระหว่างคู่สัญญาหมั้นด้วย ซึ่งศาลจะใช้ดุลพินิจกำหนดค่าทดแทนตามที่เห็นสมควรค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ